อาจมีคำผิดบ้างกราบขออภัย ตอนที่สามร้อยสี่สิบหกบทความสั้นเมียวแมวสีส้มตัวใหญ่สีทองส่งเสียงคำรามอย่างกังวลและโยนคริสตัลสีทองไปทางสู้ไป เมียวเจ้าพวกโง่มาหาฉันสิมีเพียงฉันเท่านั้นที่เปลี่ยนชะตากรรมของเจ้าได้ อย่าคิดว่าคุณจะหนีออกมาได้ง่ายๆหากคุณทำให้เจตจำนงแห่งความโกลาหลขุ่นเคืองอันตรายที่แท้จริงนั้นถึงวาระแล้วในความมืด มีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคุณเพื่อการอุทิศตนอย่างจริงใจของคุณฉันจะให้ทางออกแก่คุณ ในเวลาเดียวกันวิญญาณของแมวสีส้มตัวใหญ่ก็มาถึงทะเลแห่งวิญญาณของสู้ไป สู้ไปรับคริสตัลสีทองอย่างเงียบๆตรวจสอบข้อมูลและยืนยันว่าสิ่งนี้สามารถอนุญาตให้ตัวเองและคนอื่นๆเข้าไปในน้ำตกเทียนหยุนได้ไม่มีอันตรายใดๆสิ่งที่แมวส้มตัวใหญ่พูดนั้นเขาไม่เชื่อเขารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าความตื่นตระหนกการโกหกที่ทำขึ้นเพื่อหลอกลวงอาหาร เส้นทางแห่งโชคชะตาของเขาชัดเจนสำหรับตัวเขาเองมันไม่ใช่อย่างที่มันพูด ทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องพยายามมากสิ่งนี้เป็นของฉัน ตามมาด้วยแสงดาบขนาดใหญ่และนับการโจมตีด้วยพลังงานเพียงพอซึ่งล็อกสภาพแวดล้อมของสู้ไปทันที เจ้ากล้าออกมาตายจริงๆใครกล้าให้เจ้ามาสู้ไปไม่แปลกใจกับสิ่งนี้เขาเคยเห็นคนพวกนี้มานานแล้วแต่พวกเขาอ่อนแอเกินกว่าจะสนใจ เห็นหนังสือสัญญาของเขาเป็นระลอกคลื่นสีดำไม่ว่าคลื่นจะผ่านไปที่ใดการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ก็สลายไปเป็นไอน้ำ นี้ทันใดนั้นรอบตัวก็เงียบลงในระยะไกลแวงยีเซ่ทางลองเซี่ยวยูลองและสมาชิกคนอื่นๆของซีเรียสอะไรแอนแสดงท่าทางตกใจจ้องมองที่ฉากนี้ด้วยตาโตและตาเล็ก ความแข็งแกร่งของสู้ไปนี้ดีขึ้นอีกครั้งพวกเขาคิดว่าการโจมตีเหล่านี้จะต้องบังคับให้โฮการ์ดของสู้ไปที่แย่ที่สุดแต่พวกเขาจะได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดาย แม้แต่ซูไปทำเองและไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงเลยแม้แต่หวังอี้เจ๋อที่สงบนิ่งอยู่เสมอก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เขาแข็งแกร่งมากเพราะทักษะเวทมนต์ของเขาซึ่งช่วยให้เขารวมสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของเขาเข้ากับตัวเขาสู้ไปพึ่งพาอะไร เขาได้รับทักษะเวทมนต์อีกครั้งหรือไม่เขาไม่สามารถยอมรับได้ ไปเถอะฆ่ามันเมื่อถึงจุดนี้หัวใจที่สังหารของแวงยีเซ่ก็ระเบิดและเมื่อดาบยาวอยู่ในมือของเขาเวทมนต์ก็ปรากฏขึ้นและผีของมังกรไฟฟ้าก็ควบแน่นและฆ่าซูไบ ในเวลาเดียวกันเซี่ยวยูลองทังลองและอีกสี่คนก็เปิดตัววิธีการของตนเองสัตว์เลี้ยงระดับสูงหลายสิบตัวที่ระดับการปกครองอยู่ทั่วท้องฟ้าและรัศมีอันทรงพลังก็หลั่งไหลลงมา ฉากนี้ราวกับว่าเทพและปีศาจทั้งหมดในฉากในตำนานอยู่บนเวทีทั้งหมดและบรรยากาศของความสยองขวัญก็บดบังท้องฟ้า หลังจากวันเหล่านี้ความแข็งแกร่งของพวกมันก็ดีขึ้นอย่างมากและสัตว์เลี้ยงของพวกเขาถึงขีดจำกัดของระดับการครอบงำแล้วนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่พวกเขากล้าทำบางสิ่งหลังจากค้นพบสู้ไป ก่อนหน้านี้ในวาติกันสัตว์เลี้ยงตามกาลเวลาในมือของสู้ไปนั้นแข็งแกร่งเกินไปเมื่อมันออกมาแล้วสัตว์เลี้ยงตามเวลาก็ไม่สามารถเอามันออกมาได้ประกอบกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นทำให้กลุ่มคนมีความมั่นใจ ระวังตัวเองและตัดสินใจอย่างรวดเร็วซูไบเตือนเชนรูออเก้และสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็ย้ายออกไปขณะที่พวกเขาโบกมือ มีฮาชิกุยส่งเสียงร้องอย่างมีความสุขและคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ก็กระจายออกไประหว่างการนวดของมือเล็กๆทันใดนั้นเวลาทั่วโลกดูเหมือนจะหยุดลง อังงูโฮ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 วินาทีถัดมากลุ่มของสัตว์เลี้ยงก็ถูกส่งไป คมเขี้ยวอันแหลมคมที่ไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างกรงเล็บของมังกรโลหิตตัวน้อยดูเหมือนจะทำลายดวงดาวในจักรวาล เผด็จการตัวน้อยทำงานหนักขึ้นและการแสดงโลดโผนทั้งหมดของเขาออกมาและเปลวเพลิงก็เต็มท้องฟ้า แม้ว่าอิงอิงฮูและซิยูจะปกป้องซูไบในฐานะผู้เล่นที่ดีในการโจมตีระยะไกลพวกเขายังเปิดตัวการโจมตีแบบต่อเนื่อง เพียงไม่กี่วินาทีทุกอย่างก็คลี่คลายสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังเหล่านั้นบนท้องฟ้าหายตัวไปในควันภายใต้การโจมตีของซิยูมังกรเลือดตัวน้อยพวกมันมีความสามารถในการควบคุมที่ทรงพลังอย่างมากของระบบ Time Ghost Time และการต้านทานที่อ่อนแอของพวกมันไม่มีผลเลย ถ้าไม่ใช่เพราะหวังอี้เจ๋อและคนอื่นๆอยู่ไกลเกินไปซูไปคงอยากฆ่าพวกเขาด้วยกัน เจ้าเอาสัตว์เลี้ยงที่ถูกจำกัดเวลาออกไปจากโลกนั้นหรือ เมื่อเห็นฉากนี้หวังอี้เจ๋อไม่อยากจะเชื่อและซูไปก็นำสัตว์เลี้ยงที่เชื่อมโยงเวลาระดับผู้นำที่น่าสะพรึงกลัวออกมา เหงื่อที่เย็นเยือกของเขาพลุ่งพล่านในทันทีและเขารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่เขาเพิ่งใช้การโจมตีระยะไกลและไม่ได้เข้าใกล้มิฉะนั้นเขากลัวว่าเขาจะระเหยไปกับสัตว์เลี้ยงในเวลานี้ เวลาคือสัตว์เลี้ยงนี่คือเมื่อเห็นสัตว์เลี้ยงตามเวลาที่แทบจะเข้าใจยากปรากฏขึ้นข้างๆสู้ไปคนกลุ่มนี้ก็ตกตะลึงสู้ไปนำสัตว์เลี้ยงตามกาลเวลาออกมาได้อย่างไรโลกนั้นไม่สามารถดึงสัตว์เลี้ยงตามกาลเวลาออกมาได้โอเค คนผู้นี้เอามันออกมาจากมือของเขาจริงๆมันยังน่ากลัวและทรงพลังขนาดนี้มันช่างเลวร้ายเกินไป ขึ้นอยู่กับเซี่ยวยูลองตะโกนโกรธแล้วขี่มังกรแล้ววิ่งหนีไป นี่คือผายลมไม่มีเวลาสำหรับการควบคุมสัตว์เลี้ยงการต่อสู้ครั้งนี้ถึงวาระที่จะล้มเหลวเซี่ยวยูลองผู้ซึ่งจำความสยองขวัญของซูไบมานานแล้วหันหลังกลับและวิ่งหนีไปก่อน คนอื่นก็ทำแบบเดียวกันพวกเขาไม่สนใจเรื่องการตายของสัตว์เลี้ยงอีกต่อไปไม่วิ่งก็ตาย ชิกุยมังกรโลหิตน้อยไล่ตามเขาและฆ่าพวกมันทั้งหมด สู้ไปกล่าวอย่างเฉยเมยพวกทรยศซีเรียสดูอึดอัดดังนั้นไปลงนรกกันเถอะ ในฐานะมนุษย์พวกเขาเลือกที่จะทรยศต่อธรณีประตูแห่งความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์คนพวกนี้สมควรตายนี่เป็นบาปที่ให้อภัยไม่ได้ ฮาสอังงูอาบายไม่ต้องห่วงฉันสัญญาว่าจะไม่มีใครรอด ชิกุยและมังกรโลหิตน้อยหายตัวไปในความว่างเปล่าพร้อมกันประมาณสามนาทีต่อมาทั้งสองคนกลับมาพร้อมกับถ้วยรางวัลมากมาย อาบายนี่คือหนังสือสัญญาระหว่างห้าคนนี้พวกเขาทั้งหมดกลับคืนสู่ธรรมชาติ มีฮาสทำได้ดีมากสู้ไปเหยพอยักหน้าและพูดว่าไปที่น้ำตกเทียนหยุนกันเถอะ เมื่อดูหนังสือสัญญาที่มังกรเลือดน้อยนำกลับมาซูไปรู้สึกผิดเล็กน้อยมีเหตุผลว่าหลังจากฆ่าแวงยีเซ่เขาควรได้รับทักษะเวทมนต์แต่ตอนนี้เขาไม่เห็นเงาของทักษะเวทมนต์ แต่หนังสือสัญญาเล่มนี้ไม่ใช่ของปลอมเขาสับสนเล็กน้อยอยู่พักหนึ่งมีความลับพิเศษอยู่ในนั้นหรือไม่ แต่ตอนนี้โลกไม่อนุญาตให้เขาคิดมากเกินไปหวังอี้เจ๋อและคนอื่นๆเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นและเขาก็ไม่สนใจอะไรมาก ปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพิชิตแมวส้มตัวใหญ่ในตำนานตัวนี้สิ่งอื่นๆสามารถเก็บไว้ได้ในภายหลังและยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ปัญหานี้อย่างช้าๆหลังจากที่จัดการเรื่องนี้แล้ว ดีเชนรูออเก้พยักหน้าอย่างว่างเปล่าเขายังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยกับความแข็งแกร่งของซูไบ อย่าคิดมากฉันยังเป็นคนเดิมเพราะมีโอกาสพิเศษมากมาย รอให้คุณปราบแมวสีส้มตัวใหญ่ตัวนี้ความแข็งแกร่งของคุณสามารถพัฒนาได้อย่างมาก ซูไบมองไปที่เชนรูออเก้ยิ้มและอธิบายอย่างอ่อนโยน ไม่ฉันแค่ถอนหายใจไม่มีอะไรแล้วเชนรูออเก้ส่ายหัวแล้วยิ้มอีกครั้งแต่ฉันตั้งตารอทริปนี้มาก เอาล่ะไปกันเถอะซูไบพยักหน้าและพาสัตว์เลี้ยงและเชนรูออเก้ตรงไปที่น้ำตกเทียนยุนเมื่อเขากำลังจะตกน้ำตกสัญลักษณ์ในมือของซูไปก็กลายเป็นแสงสีทองและฝูงชนก็บินเข้ามา ตอนที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดความจริงเกี่ยวกับน้ำตกเทียนหยุนลำแสงสีทองขวางซูไบและเชนรูออเก้ไปจนถึงน้ำตกเทียนยุน สิ่งที่น่าตกใจของซูไปคือในน้ำตกเทียนหยุนน้ำทุกหยดที่กระเด็นออกมามีภาพหลอนของโลก ซากปรักหักพังคุนหลุนคืออะไรมีสถานที่มหัศจรรย์เช่นนี้ เฉินรูออเก้อุทานอาบายพลังงานภายในก็สูงกว่าภายนอกเช่นกันมันคือแหล่งพลังงานของโลกที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่น่าแปลกใจที่มีโลกมากมายเช่นนี้ ซียูบนไหล่ของซูไบเปิดตากว้างฉันก็ไม่ได้คาดหวังเช่นกัน สู้ไปส่ายหัวเล็กน้อยดูเหมือนว่าซากปรักหักพังคุนหลุนจะลึกลับกว่าที่เขารู้มาก แต่พวกเขาทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยสตรีมเมอร์ภายนอกและไม่มีทางเข้าใกล้โลกปีศาจเหล่านั้น โลกในหยดน้ำเหล่านี้ดูเหมือนจะอยู่ใกล้กันมากแต่สัมผัสไม่ได้ ลำแสงสีทองพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องและในที่สุดกลุ่มก็มาถึงยอดน้ำตกเทียนหยุน ที่นี่น้ำตกเทียนยุนมีขนาดใหญ่มากจนไม่มีขอบเลยน้ำสีขาวไม่มีที่สิ้นสุดไหลออกมาจากความว่างเปล่าเบื้องบนและบินไปที่ก้นน้ำตก ลำแสงหายไปและซูไปล้มลงกับพื้นมองดูน้ำตกเทียนหยุนที่ไม่มีที่สิ้นสุดและร้องอุทานไม่น่าแปลกใจที่สถานที่นี้น่ากลัวมากแม้แต่ปรมาจารย์สัตว์เลี้ยงในตำนานที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงอันเดดก็ไม่กล้าสร้างมันขึ้นมาอีก ด้วยสายตาแห่งโชคชะตาของซิยูพบว่าน้ำตกไม่ใช่น้ำแต่เป็นโลกที่ทรุดโทรมและเหี่ยวแห้งสิ่งลึกลับและโบราณที่ห่อหุ้มด้วยแหล่งกำเนิดอันไร้ขอบเขตของโลก แต่ละคนมีลมหายใจแห่งความสยดสยองที่ทำให้โลกตกตะลึงดูเหมือนว่าก่อนเวลาอันไม่สิ้นสุดพวกเขาทั้งหมดมีความแข็งแกร่งและต้นกำเนิดที่อธิบายไม่ได้ ออร่าที่น่าสยดสยองแบบนั้นสามารถทำร้ายผู้คนได้ในพริบตาและหากปราศจากพลังแห่งโชคชะตาก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นความลับในนั้น อาไปฉันดูไม่ได้พลังแห่งโชคชะตาของฉันได้ลดระดับลงแล้วและมีความน่ากลัวอยู่ในนั้น ซิยูฟื้นพลังแห่งโชคชะตาและทรุดตัวลงในอ้อมแขนของซูไบ สู้ไปใส่จืออยู่ไว้ในหนังสือสัญญาชั่วคราวมองดูน้ำตกเทียนหยุนเหงื่อเย็นโคลนออกมา มีอะไรผิดปกติเชนรูออเก้พบสิ่งผิดปกติน้ำตกนี้มีปัญหาไหมพี่ชาย อืมมีความลับใหญ่ซ่อนอยู่ในนั้นมันน่ากลัวเกินไป ซูไบพิงเชนรูออเก้และส่ายหัวเบาๆโฮโฮทำไมเราไม่รับรู้อะไรเลย ทรราชน้อยเงยหน้าขึ้นอย่างสับสนเชนรูออเก้ช่วยซูไบเช็ดเหงื่อของเขาใบหน้าของเธอก็งงงวยเช่นกันมันเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะชะตากรรมของซิยูหรือไม่ เจ้ามนุษย์ที่ต่ำต้อยเจ้าเดาสิความลับที่ตื้นที่สุดที่นี่ต้องมีตาแห่งโชคชะตาก่อนที่พวกเขาจะถูกสอดแนมคนธรรมดาอย่างเจ้าไม่สมควรที่จะเห็นความลับเช่นนั้น ในเวลานี้เสียงที่ภาคภูมิใจมาจากแท่นสูงอยู่ฝ่ายหนึ่ง เชนรูออเก้หันไปมองและเห็นแมวสีส้มสีทองตัวใหญ่นอนอยู่บนดิสสีดำและดิสนั้นลอยอยู่ในหมอก ทรราชน้อยเหลือบมองแมวสีส้มตัวใหญ่แล้วพูดอย่างเย็นชาคุณเป็นคนเก็บสมบัติเร่ร่อนเหรอมันดูไม่เหมือนเลย เมียวผู้ถ่อมตนเจ้ากำลังดูหมิ่นการมีอยู่ที่ยิ่งใหญ่เจ้าจะต้องชดใช้เหมียว แมวสีส้มตัวใหญ่เบิกตากลมสีทองและดูโกรธผิดปกติทรราชน้อยเงยหน้าขึ้นด้วยท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยาม แมวสีส้มตัวใหญ่โอจานิโอเจ้าเผด็จการอย่าไร้เหตุผลนักเลย สู้ไปตบหัวเผด็จการตัวน้อยแล้วกดไปข้างหลังเขาสวัสดีฉันชื่อสู้ไปเรียกฉันว่าอาไปก็ได้ฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อร่วมเป็นพันธมิตรกับนายเข้าร่วมทีมของเราเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน ฉันคิดว่าคุณซ่อนตัวอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่คุณไม่กล้าออกไปข้างนอกไม่มีทางที่จะได้เห็นโลกมหัศจรรย์ภายนอก ร่วมกับฉันกับฉันปกป้องคุณเราสามารถผจญภัยร่วมกันในความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและมีอาหารมากมายเช่นนี้ค่อยที่คุณไม่สามารถทำให้เสร็จได้ สู้ไปยื่นมือออกและมองไปที่แมวสีส้มตัวใหญ่อย่างจริงใจ แม้ว่าแมวสีส้มตัวใหญ่จะมีความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ก็ไม่มีกำลังในลักษณะเดียวกัน สู้ไปคาดว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วและเขาต้องการจะออกไปดูเพราะธรรมชาติของแมวยังคงต้องการอิสระและเสี่ยงในทุกที่ เมื่อสู้ไปพูดเช่นนี้แมวสีส้มตัวใหญ่ก็ไม่ได้ที่จะเงยหน้ามองโลกภายนอก ทุกสิ่งในทุ่งดาราขุมนรกซึ่งเป็นที่ตั้งของซากปรักหักพังคุนหลุนได้เหี่ยวเฉาและไม่มีดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนมันซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาหลายหมื่นปีแล้วจะไม่ให้ออกไปได้ยังไง เมียวแค่พึ่งพาเธอเหรอเมียวมนุษย์ที่อ่อนแอ แมวสีส้มตัวใหญ่สีทองมองไปที่สู้ไปอย่างดูถูกตอนนี้ฉันอ่อนแอแล้วใช่ไหมไม่ต้องห่วงว่าฉันจะกักขังเธอในบ้านและเธอควรจะมองเห็นภูมิหลังของฉันได้ตราบใดที่ยังมีเวลาเพียงพอฉันจะแข็งแกร่งขึ้นไม่ช้าก็เร็วเท่านั้น สู้ไปกางมือและยิ้มนอกจากนี้หนังสือสัญญาของฉันที่มีสัญลักษณ์นางเงือกเป็นผู้บันทึกทุกสิ่งยังสามารถช่วยให้คุณซ่อนตัวอยู่ข้างนอกโดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกค้นพบโดยสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งในความว่างเปล่า ตอนนี้คุณถูกเปิดเผยแม้ว่าคุณจะไม่คุยกับฉันคุณก็สามารถซ่อนที่อื่นได้ในภายหลังอยากอยู่แบบนี้ตลอดไปไหม สู้ไปกล่าวอีกครั้งเจ้าผายลมการดำรงอยู่ที่ยิ่งใหญ่อย่างข้าจะไม่ซ่อนตัวในทิเบตตราบใดที่ข้าเต็มใจการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในความว่างเปล่าจะปฏิบัติต่อข้าในฐานะแขก เจ้าแมวสีส้มตัวใหญ่ระเบิดออกทันทีและพูดอย่างดูถูกว่าเจ้าเจ้าคนจนผู้ล่วงเกินเจตจำนงแห่งความโกลาหลยังต้องการเซ็นสัญญากับฉันหรือไม่เจ้าไม่เห็นหรือว่าเจ้าคู่ควรหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ไปเหลือบมองนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งและโยนปลาคาร์ฟที่ชั่วร้ายออกมาแล้วพูดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นฉันก็ไม่อยากบังคับปลานี่หนีนี้จะถือว่าเป็นพิธีประชุมและคุณจะส่งเรากลับมาบา อีที่ภูเขานี้เป็นคนเปิดต้นไม้นี้และฉันก็ปลูกมันถ้าเธอต้องการจะออกไปสอนปลาคาร์ฟที่ชั่วร้ายให้ข้าด้วยมิฉะนั้นเจ้าจะต้องตายที่นี่ตลอดไป แมวสีส้มตัวใหญ่ยืนขึ้นและมองดูซูไปโดยทั่วไปยิงพยองมาก น่าอายจริงๆฉันมีนิโคยสู้ไปกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ แมวส้มตัวใหญ่อย่าเพิกเฉยต่อแมวฉันไม่กลัวที่จะบอกคุณ น้ำตกเทียนยูนแห่งนี้เป็นสถานที่เงียบสงบที่โลกกลับสู่ซากปรักหักพังมีโลกที่น่าสะพรึงกลัวที่ยุคสมัยนับไม่ถ้วนได้ล่มสลายและตำแหน่งปัจจุบันของคุณอยู่ลึกที่สุดถ้าเจ้าต้องการออกไปโดยปราศจากความช่วยเหลือจากข้าแม้แต่การดำรงอยู่ที่ทรงพลังที่สุดของเจ้าในความว่างเปล่าก็ออกไปไม่ได้ อีกไม่นานข้าจะฝึกให้ แอล เอ โอ ทีสุกลายเป็นปลาคราฟที่ชั่วร้ายมิฉะนั้นเจ้าจะต้องตายที่นี่ความอดทนของเบนเหมียวมีจำกัด แมวสีส้มตัวใหญ่โบกมือขณะพูดและเห็นสิ่งประดิษฐ์โบราณลอยออกมาจากชิงช้าล้อมรอบซูไบและสัตว์เลี้ยงของเขา สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้แต่ละชิ้นปลดปล่อยบรรยากาศอันน่าสยดสยองของดวงอาทิตย์ที่สดใสและแต่ละชิ้นเปรียบได้กับมอนสเตอร์ที่น่าสะพรึงกลัวของค่ายทำลายล้างวันโลกาวินาศที่สู้ไปเหยพบในซากปรักหักพังแห่งความโกลาหลคล้ายกับทะเลแห่งการทำลายล้าง เชนรูออเก้เป็นคนแรกที่รับมันและตกอยู่ในอ้อมแขนของซูไบ จากนั้นชิชิวทรราชตัวน้อยไม่สามารถต้านทานความสยดสยองและนอนราบกับพื้นได้ แม้แต่ซูไปซึ่งมีหนังสือสัญญานางเงือกผู้บันทึกทุกสิ่งก็ยังถูกบดขยี้ให้นั่งบนพื้นในรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์ผู้ถ่อมตนมอบปลาคราฟที่ชั่วร้ายของเจ้าให้หมดไม่งั้นอย่าโทษข้าที่ทำตัวสุภาพ แมวสีส้มตัวใหญ่หัวเราะเสียงดังมองที่ซูไปอย่างประชดประชัน เออฉันคิดว่าเบนเหมียวไม่มีกำลังดังนั้นคุณช่วยไม่ได้ หากเบนเหมียวเคลื่อนไหวไม่มีใครยกเว้นซีออนสองสามตัวที่สามารถเอาชนะเบนเหมียวได้ในความว่างเปล่ามนุษย์ที่อ่อนน้อมถ่อมตนรีบขึ้นและมอบตัวนี่คือทางออกเดียวของคุณออกมาด้วยความว่างเปล่าก้อย ดูข้างนอกสิซูไปเงยศีรษะขึ้นอย่างยากลำบากและชี้ไปที่ช่องว่างด้านนอกน้ำตกเทียนหยุน แมวสีส้มตัวใหญ่มองไปข้างหลังและเห็นปลาคราฟที่ว่างเปล่าขนาดใหญ่และขนาดเล็กนับล้านลอยอยู่ในลูกบอลแสงสีทองและสีซีด ซูไบแทนโชพวกมันอยู่ที่ไหนถ้าฉันไม่สามารถออกไปได้ฉันคิดว่านิโคยพวกนี้จะต้องพังแน่ เหมียวเหมียวอูอ่านมนุษย์น่ารังเกียจ แมวสีส้มตัวใหญ่ระเบิดในที่เกิดเหตุและขนของเขาก็ตั้งขึ้น ไอ้เจ้าเล่ห์คนนี้ไม่ได้เอาปลาคราฟเจ้าเล่ห์เข้ามาน่าขยะแขยง ในที่สุดมันก็หลอกล่อพวกมันเพียงเพื่อจะปล้นปลาคาร์ฟที่ชั่วร้าย แต่ไอ้นี่มันกล้าดียังไงที่มันเข้ามาเพียงตัวเดียว หมายถึงไร้ยางอายแมวสีส้มตัวใหญ่กระโดดขึ้นลงอย่างโกรธเคือง อย่ามองระยะทางใกล้มากแต่ด้านในและด้านนอกของน้ำตกเทียนยูนต่างกันมากไม่กล้าออกไปไหนเลย ระยะทางสั้นๆนี้คือการมองไปที่จุดจบของโลกจักรวาลอยู่ที่ปลายนิ้ว ให้ตายสิเมียวเจ้าคนน่ารังเกียจไร้ยางอายเจ้าก็เหมือนกับพวกไร้ยางอายพวกนั้น พวกคุณช่างน่ารังเกียจและไร้ยางอายเช่นเคยไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคไหน แมวสีส้มตัวใหญ่ตัวสั่นด้วยความโกรธความอร่อยถึงปากหายแบบนี้อ้าอ้าอ้า ตอนที่สามร้อยสี่สิบแปดความลับในสายธารแห่งกาลเวลาพูดอย่างมีเหตุผลเห็นได้ชัดว่าคุณอยากได้ปลาของฉันก่อนและต้องการจะปล้นฉันสุดท้ายฉันจะไร้ยางอายได้อย่างไร ซูไบเป็นระเบียบและเป็นระเบียบหุบปากเป็นเกียรติที่โดนฉันปล้น ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการปลาคาร์ฟนิโคยนี้หรือไม่ฉันไม่เสียมันไป เหมียวเอามาให้แมวสีส้มตัวใหญ่คว้าปลาคาร์ฟนี่ฮิวที่ด้านหน้าของซูไปและกินมันอย่างเลวทรามทันที ซูไประดมหนังสือสัญญาเพื่อควบแน่นโล่โล่ที่สร้างขึ้นจากพลังของเอ็กซิงไห่เอ็กตรีมคอกและอัลติงเรคคอร์เดอร์นางเงือกแทบจะไม่สามารถต้านทานแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยออกมาจากสิ่งประดิษฐ์โบราณเหล่านั้นบนท้องฟ้า คุณโอเคไหมซูไบช่วยเชนรูออเก้และถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรเชนรูออเก้ส่ายหัวมองไปที่แมวสีส้มตัวใหญ่ที่อยู่บนแท่นสูงแล้วหันกลับมาดูจากรูปลักษณ์ของมันแล้วฉันเกรงว่าฉันจะรังเกียจที่จะอยู่กับเราจริงๆลองอีกครั้งถ้าเราไม่อยากทำเราก็บังคับไม่ได้ สู้ไปถอนหายใจแม้ว่าแมวสีส้มตัวใหญ่ตัวนี้จะไม่มีกำลังแต่ก็สามารถได้รับสมบัติอันทรงพลังที่สูญหายไปในความว่างเปล่าด้วยความสามารถพิเศษของมัน สมบัติเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับมหาอำนาจระดับสูงแต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ภัยคุกคามเล็กน้อยสำหรับเขา ถ้าคุณดูถูกฉันจริงๆและไม่ต้องการเป็นหุ้นส่วนกับเราฉันจะไม่บังคับได้โปรดส่งฉันออกไป หลังจากที่ฉันออกไปแล้วฉันจะให้ปลานิลทั้งหมดเป็นของขวัญแก่คุณยังไงก็ตามถ้าฉันเก็บมันไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร สู้ไปเงยหน้าขึ้นและมองไปที่แมวสีส้มตัวใหญ่ที่กินปลานิกอยนั้นเข้าไป เมื่อมันกินปลาคาร์ฟที่ชั่วร้ายเสร็จแล้วลำแสงสีขาวโปร่งแสงก็ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆและรวมเข้ากับร่างกายของมัน เมียวคุณพูดจริงเหรอแมวสีส้มตัวใหญ่เงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แน่นอนฉันรักษาสัญญาเสมอถ้าเธอไม่เชื่อฉันฉันขอสาบานเป็นโมฆะได้ สู้ไปพอยักหน้าแม้ว่าสถานที่นี้จะมีความลับที่ยิ่งใหญ่แม้จะเกี่ยวข้องกับการสิ้นสุดของบางยุคและโลกแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถสำรวจได้ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา หากคุณไม่ได้แมวสีส้มตัวใหญ่ที่แห่งนี้ก็ไม่มีความหมายสำหรับเขาแทนที่จะใช้เวลาอยู่ที่นี่ดีกว่าที่จะออกไปสำรวจ ควรมีสมบัติมากมายในซากปรักหักพังคุนหลุนและมีสถานที่ให้สำรวจมากมาย เมียวถ้าอย่างนั้นเธอก็สาบานเป็นโมฆะได้แล้ว แมวสีส้มตัวใหญ่มีใบหน้าที่ไม่น่าเชื่อมีปลาคราฟโตเครื่องแป้งนับล้านชายผู้นี้มอบมันให้ตัวเองอย่างกรุณาได้อย่างไรมันต้องหลอกลวงมันแน่ๆ สู้ไปเหลือบมองมันปล่อย attribute เวลาหายากของเขาของคำสาบานเป็นโมฆะและสาบาน ตอนนี้ไม่เป็นไรสู้ไปเหย่มองดูแมวสีส้มตัวใหญ่ทุกเช้า แมวสีส้มตัวใหญ่ที่ตื่นเต้นมากในตอนนี้หยุดพูดแทนที่จะจ้องไปที่สู้ไป ราวกับตกใจกับการตัดสินใจของสู้ไปมนุษย์ตัวเล็กและถ่อมตนไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณที่จะเซ็นสัญญากับฉันแต่ก่อนอื่นคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณมีอนาคตที่สดใส ดูซิอนาคตของคุณถูกตัดขาดแล้วในห้วงเวลาอันยาวนานหากคุณไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งกาลเวลาได้คุณก็จะเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งปีที่จะมีชีวิตอยู่ในอนาคต แมวสีส้มตัวใหญ่มองลงมาที่ซูไบและโยนสิ่งประดิษฐ์โบราณระหว่างอุ้งเท้าของเขา สิ่งประดิษฐ์นี้ดูเหมือนโคโรนาและร่างกายก็เปล่งประกายออร่าในสมัยโบราณฉันเห็นมันเปล่งแสงจางๆแสงนี้และกลิ่นไอแห่งโชคชะตาของซูไปเชื่อมโยงเข้าด้วยกันและในที่สุดก็กลายเป็นความสดใสกลางอากาศม่านแสงแห่งกาลเวลาอันสง่างาม มีม่านแสงมีแม่น้ำสายยาวโบราณที่มองไม่เห็นความยาวและระยะขอบพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกควบคุมด้วยหมอกสีเทาในแม่น้ำสายน้ำที่งามสง่าไหลไปข้างหน้า ดูให้ดีดูเหมือนจะมีบางอย่างสีดำพลุ่งพล่านอยู่ใต้น้ำที่ปั่นป่วนและฉันไม่รู้ว่ามันเป็นก้นแม่น้ำหรืออะไรทำนองนั้น การฉายภาพคลุมเครือเกินกว่าจะแยกแยะได้สังเกตตัวเองเห็นปลาทองไหมนั่นคุณ มีห้วงเวลาอันยาวนานทุกชีวิตที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากข้อจำกัดของเวลาได้อยู่ในรูปของปลาปลาเหล่านี้มีขนาดใหญ่และเล็กมีสีต่างกันแสดงถึงตัวตนที่แท้จริงที่สุด ด้วยแรงขับเคลื่อนของกาลเวลาปลาทั้งหมดถูกลากไปข้างหน้าและการต่อสู้ที่อ่อนแอของตัวคุณเองในช่วงเวลานั้นก็ไร้ความหมาย แมวสีส้มตัวใหญ่เตือนอย่างเฉยเมยสู้ไปเงยหน้าขึ้นมองปลาทองนั้นว่ายไปข้างหน้ากับกระแสน้ำ นอกจากสีพิเศษของปลาชนิดนี้แล้วขนาดของมันถือได้ว่าเป็นชนชั้นกลางบนบนน้ำเท่านั้นมีปลาที่ใหญ่กว่าบางตัวอยู่ข้างๆแต่แม้แต่ปลาที่ใหญ่ที่สุดที่โผล่ขึ้นมาบนผิวแม่น้ำก็ไม่ได้ดีไปกว่าปลาเหล่านั้นศักยภาพปลาใหญ่ในน้ำ มีส่วนลึกของแม่น้ำปลาใหญ่เหล่านั้นที่ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวเมื่อเทียบกับสู้ไปปลาสีทองตัวนี้เปรียบเสมือนเรือดำน้ำเมื่อเทียบกับปลาคาร์ฟขนาดเล็กสู้ไปดูไม่สำคัญเกินไป และพบว่าในแม่น้ำสายยาวของโลกน้ำที่ผิวน้ำมากที่สุดมีความปั่นป่วนมากที่สุดและความเร็วของการไหลนั้นเร็วปลาที่นี่ไม่มีความต้านทานเลย และความเร็วของน้ำในส่วนลึกนั้นช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดและปลาข้างในก็มีกำลังมากกว่าบางคนไม่เพียงแต่เปลี่ยนทิศทางได้เท่านั้นแต่ยังสามารถอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่ได้โดยปราศจากข้อจำกัดของเวลา มันน่าสนใจจริงๆมันคุ้มค่าที่จะใช้เวลานานซูไปมองไปที่ปลาทองตัวน้อยที่เป็นตัวแทนของเขาและมองเข้าไปใกล้ๆรอบๆตัวปลาคาร์ฟตัวเล็กนั้นเป็นปลาแปลกๆที่มีปากและฟันมองดูอย่างระมัดระวังในน้ำลึกมีปลาทองตัวโตจำนวนมากอยู่ในน้ำลึกปลาตัวใหญ่ยักษ์ที่เหมือนปลาฉลามลอยอยู่ในน้ำลึก นอกจากนี้ปลาทองตัวน้อยนี้ยังมีละอองเลือดจางๆอยู่สองสามชั้นบนถนนข้างหน้ามีกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุได้มันถูกแยกออกเป็นสองด้านและไม่มีน้ำไหลอยู่ข้างหน้าและไม่มีเงาของเวลา การตัดขาดนั้นหมายความว่าฉันกำลังจะตายงั้นหรือฉันเพิ่งตายไปเมื่อสักครู่นี้เอง ซูไปอดยิ้มไม่ได้และไม่กลัวกับฉากนี้ชะตากรรมเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้และด้านหน้าก็ไม่รู้จักเสมอบางทีการเดินทางที่ราบรื่นของวันนี้อาจเป็นคูน้ำในวันพรุ่งนี้และบางทีสถานการณ์ม้าตายของวันนี้จะกลับมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ไม่ผูกมัด ดอกไม้กระจกชุยยูดอกไม้ในกระจกชุยยูฝุ่นสีแดงนี้กำลังดิ้นรนที่จะข้ามแม้ว่ามันจะเป็นเพียงคลื่นคุณควรก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญแม้ว่าคุณจะอยู่ข้างหน้าท้องฟ้าไม่รู้ว่าคุณจะกระโดดข้ามมังกรหรือไม่ประตูและเปลี่ยนความชั่วร้ายให้เป็นโชคดี นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถทำให้สู้ไปกลัวได้คุณตกลงไปในกระแสน้ำวนขนาดใหญ่และการดำรงอยู่ที่คุณกระตุ้นนั้นน่ากลัวเกินไป แมวสีส้มตัวใหญ่มองไปที่สู้ไปคุณเห็นหมอกเลือดจางๆสามชั้นบนตัวคุณหรือไม่นั่นคือเครื่องหมายที่คุณมีอยู่จากการมีอยู่ของค่ายสามลำดับและสีเลือดหมายความว่าคุณตกเป็นเป้าหมายของการล่าสัตว์ แมวสีส้มเหลือบมองที่สู้ไปมนุษย์ผู้ถ่อมตนนี้ไม่ได้ตระหนักถึงความจริงจังของเรื่องนี้ต้องทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องทุกข์ทรมานเพียงใดในอนาคต ตอนที่สามร้อยสี่สิบเก้าความลึกลับของค่ายซีเควนซ์เมื่อความว่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ไปถึงระดับหนึ่งคุณจะรู้ลำดับการจัดตำแหน่งมีการจัดแนวและลำดับขนาดใหญ่และเล็กมากมายในช่องว่างบางส่วนแข็งแกร่งและเก่าและบางส่วนเพิ่งก่อตัวอ่อนแอมาก แต่ผู้ที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถทำลายโลกได้อย่างง่ายดาย และสงครามส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในความว่างเปล่าก็มาจากการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างซีเควนซ์ อันที่จริงแคมป์ซีเควนซ์จำนวนมากสามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลัก Chaos Creation และ Chaos ทั้งสามค่ายแบ่งออกเป็นค่ายย่อยและลำดับต่างๆตัวอย่างเช่นค่าย Doomsday Destruction เป็นหนึ่งในลำดับที่สร้างขึ้นโดย Great Chaos Will จุดประสงค์คือเพื่อกำจัดการดำรงอยู่ของเอนโทรปีเชิงลบทั้งหมดและคืนทุกสิ่งให้อยู่ในอ้อมแขนแห่งความโกลาหล แม้ว่าค่ายสร้างจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันแต่เป้าหมายใหญ่คือการสร้างโลกและต่อสู้กับความโกลาหล สำหรับค่ายโกลาหลอันที่จริงนี่เป็นค่ายที่ต่อต้านความโกลาหลด้วยแต่พวกเขาไม่ชอบระเบียบปกติดังนั้นพวกเขาจึงไม่จัดการกับค่ายที่ตกทอดมาเป้าหมายของพวกเขาคือการบรรลุจุดแข็งของตนเองหรือแม้แต่ควบคุมหรือกลายเป็นความโกลาหล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในค่ายนี้คือปีศาจที่สามารถจุติมาในรูปของหมอกเจ้าเล่ห์มองดูแม่น้ำสายยาวในโลกนี้พวกเขาได้เสร็จสิ้นการเปลี่ยนกลุ่มเวลาแล้วหากคุณสามารถแอบเข้าไปในส่วนลึกของแม่น้ำสายยาวได้คุณจะพบความลับในนั้น ปีศาจช่างน่ากลัวเหลือเกินพวกเขาได้เสร็จสิ้นการเพิ่มประสิทธิภาพขั้นสุดท้ายของรูปแบบของตนเองแล้วโดยผสานรวมข้อมูลวัสดุและพลังงานและรูปแบบอื่นๆเข้าเป็นหนึ่งเดียวแพร่หลายทั้งหมดและไม่มีทางที่จะขจัดความโกลาหลได้อย่างสมบูรณ์ และคุณมองมาที่คุณคุณรู้หรือไม่ว่าเลือดสามชั้นบนร่างกายของคุณหมายถึงอะไรเหมียว แมวสีส้มตัวใหญ่มองไปที่สู้ไปอย่างดูถูกก่อนที่สู้ไปจะตอบได้มันก็ลุกขึ้นยืนและพูดอย่างโกรธเคืองนั่นหมายความว่าสามลำดับนี้ทั้งหมดต้องการฆ่าคุณและพวกมันได้ทำเครื่องหมายคุณแล้วกระตุ้นสามฉากที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของความว่างเปล่าไม่รู้จบนี้บอกฉันทีว่าคุณมีอนาคตคุณต้องการให้เบนเหนียวตายกับคุณหรือไม่ สู้ไปไม่มากสู้ไปคิดอย่างรอบคอบและไม่รู้สึกว่าเขาเป็นนางเงือกที่เป็นตัวแทนของผู้บันทึกทุกสิ่งนางเงือกแห่งผู้บันทึกทุกสิ่งเป็นหนึ่งในสี่รายการโปรดดังนั้นเขาควรอยู่ในโลกแห่งการสร้างสรรค์อย่างไรความเป็นอยู่ของค่าย ไม่ใช่เหรอให้ตายเถอะเจ้ามนุษย์ปากปลาแมวสีส้มตัวใหญ่เยาะเย้ย มนุษย์นี่โง่เขลาขนาดนี้เจ้าไม่กลัวสถานการณ์เช่นนี้หรือทำไมคุณไม่คลานด้วยเท้าของมันและอธิษฐานเพื่อช่วยชีวิตมันล่ะ แมวสีส้มตัวใหญ่สะบัดหางอย่างไม่อดทนซูใบมองไปที่แมวสีส้มตัวใหญ่จากนั้นมองไปที่เชนรูออเก้อีกครั้งจากนั้นมองไปที่กิกิฮูทรราชตัวน้อยและดวงตาของดาวเคราะห์ที่อยู่ถัดจากเขา ตอนนี้เขาเป็นคนโง่ถ้าเขาไม่เห็นจุดประสงค์ของแมวสีส้มตัวใหญ่ตัวนี้ผู้ชายคนนี้แค่อยากแกล้งทำเป็นถูกบังคับรอให้ฉันประจบเขา แต่ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะเย่อหยิ่งและแสร้งทำเป็นว่าไร้สาระแต่ข่าวที่เขานำมาสู่ตัวเองนั้นสำคัญมาก สมควรที่จะดำรงอยู่ได้เป็นเวลานานมากและสมควรที่จะเป็นนักสะสมสมบัติเร่ร่อนมีความลับมากมายที่เขารู้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับลำดับขั้นสุดท้ายของความว่างเปล่าหมอกเจ้าเล่ห์หรือความลับบางอย่างของเขาในสายธารแห่งกาลเวลาสิ่งเหล่านี้คือข้อมูลที่มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปจนถึงระดับหนึ่งและไม่มีวันเข้าใจ เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ปรมาจารย์ตู่เฉียนคุณแห่งมนุษย์ดินอาจไม่ค่อยรู้อะไรมาก แมวสีส้มตัวใหญ่น่ารักฉันควรทำอย่างไรซูไปก้มศีรษะลงและถามอย่างถ่อมตน เมื่อได้ยินดังนั้นหางของแมวสีส้มตัวใหญ่ก็ขยับโดยไม่รู้ตัวและคางของเขาก็ยกขึ้นสูงมองดูซูไปคุณอยากถูกเรียกว่าเทพแมวผู้ยิ่งใหญ่ ท่านแมวผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดเถอะมนุษย์ผู้อ่อนน้อมถ่อมตนและอ่อนแอ ซูไปเปลี่ยนปากอย่างรวดเร็วโค้งคำนับอีกครั้งถ่อมตัวลงในผงธุลี นี่มีความรู้สึกละอายแก่เขาอืมสำหรับคำแนะนำที่จริงใจของคุณฉันจะพยายามช่วยคุณ แมวสีส้มตัวใหญ่นั้นสบายตัวและหางของมันตั้งตรงซึ่งเห็นได้ชัดว่าสู้ไปชมเชย เหลือบมองที่สู้ไปและแมวสีส้มตัวใหญ่ก็พูดอย่างประชดประชันว่าแม้ว่าระบบสัตว์เลี้ยงของคุณเพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นในความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้แต่ระบบทั้งหมดก็คล้ายกันในขั้นต่อมาและพวกเขาจะต้องอยู่เหนืออวกาศและเวลาในระยะหลังเพื่อกำจัดพันธนาการของโลกและกลายเป็นการดำรงอยู่อย่างอิสระที่ไม่สามารถสอดแนมได้ และคุณได้รุกรานสามค่ายที่เก่าแก่และทรงพลังที่สุดแท้จริงแล้วไม่มีที่ให้คุณอยู่รอดในแม่น้ำสายยาว โดยเฉพาะปีศาจได้เข้ามาแทนที่กลุ่มเวลาและครอบครองแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานพวกเขาเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณมีอันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้กระแสน้ำใต้ปลาทองของคุณอีกมากมายตราบใดที่เวลานั้นมาถึงคุณไม่สามารถมีโอกาสที่จะหลบหนี แม้แต่เวลาที่ปลาทองซึ่งเป็นตัวแทนของคุณก็ยังถูกปีศาจหลอกล่อคุณทำอะไรลงไปทั้งสามค่ายได้ทำเครื่องหมายคุณถึงองศาที่แตกต่างกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของสู้ไปเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะเขารู้ว่าแมวสีส้มตัวใหญ่ไม่ได้เป็นคนตื่นตระหนกแต่เขาได้ทำลายโชคสุดท้ายของปีศาจที่ยึดเวลาไว้ปีศาจเหล่านั้นจะจับเขาได้อย่างไรใช้วิธีการบางอย่างทั้งหมด อันที่จริงไม่มีอะไรหรอกฉันคิดอย่างรอบคอบแล้วน่าจะเป็นว่าฉันเข้าไปในโลกโดยบังเอิญและทำลายเถาวัลย์โลกเพื่อยั่วยุค่ายสร้าง ส่วนเรื่องกวนประสาทก็ควรมาก่อนมาที่นี่ฉันเจอสัตว์ประหลาดวันโลกาวินาจากค่ายดูมเดย์ดีสตรักชั่นในซากปรักหักพังแห่งความโกลาหลด้วยวิธีการเล็กน้อยสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งของฉันกลืนทะเลแห่งการทำลายล้าง สำหรับปีศาจที่คุณพูดถึงนี่เป็นเพราะว่าในโลกก่อนหน้านี้พวกมันบังเอิญได้พบกับชิลองดานผู้สืบทอดโชคสุดท้ายของกลุ่มเวลา แม้ว่าไข่ชิลองจะถูกปรสิตโดยหมอกแต่ก็ถูกทำลายโดยฉันและส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดของชิลองก็ถูกนำออกไป เกิดจากความบังเอิญบางอย่างฉันยังทำอะไรไม่ถูกเลยฉันไม่ได้กระตุ้นความคิดริเริ่มนี้ สู้ไปเหยียดมือออกขณะครุ่นคิดแมวส้มตัวใหญ่ซิกมาดี บ้าเอ้ยเจ้ากล้ามากขนของแมวสีส้มตัวใหญ่ยืนขึ้นและใบหน้าของแมวซึ่งแสดงออกได้ยากเต็มไปด้วยการแสดงสีหน้าตกใจที่ไม่ต่อเนื่องกัน เป็นเรื่องยากมากที่จะจินตนาการว่ามนุษย์ที่อ่อนแอและเหมือนแมลงคนนี้สามารถดำเนินการที่น่าอัศจรรย์มากมายได้อย่างไร แม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในความว่างเปล่าอันไม่มีที่สิ้นสุดก็แทบจะไม่สามารถไปถึงระดับนี้ได้ ไม่ต้องมองใหม่เมียวฉันอ่านผิดหรือเปล่าแมวสีส้มตัวใหญ่พึมพำกับตัวเองจากนั้นหันหลังกลับยกกรงเล็บขึ้นและคว้าลูกบอลคริสตัลสีม่วงจากกระแสน้ำวนมังกร นี่คือลูกแก้วคำทำนายที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคเวทมนต์ให้ฉันดูชะตากรรมของชายผู้ถ่อมตนคนนั้นสิ ด้วยการดำเนินการของแมวสีส้มตัวใหญ่ลูกบอลคริสตัลสีม่วงเปล่งแสงสีม่วงชวนฝันและคริสตัลสีม่วงบริสุทธิ์และโปร่งใสเผยให้เห็นภาพวิถีแห่งโชคชะตา เมื่อแมวสีส้มตัวใหญ่ดูทึ่งและเพิ่งพบเบาะแสลับภาพทั้งหมดก็พร่ามัวและทันใดนั้นนางเงือกก็ปรากฏตัวขึ้นในภาพ เมียวมีความลับอยู่จริงๆการดำรงอยู่ระดับการสร้างสรรค์ช่วยล็อกมันไว้และแม้แต่ลูกแก้วคำทำนายนี้ก็ไม่สามารถสอดแนมได้ แมวสีส้มตัวใหญ่มองดูฉากนี้อย่างเหลือเชื่อเล็กน้อยมันมักจะรู้สึกว่าภายใต้ชะตากรรมปกติของสู้ไปมีความลับที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานซ่อนอยู่ ตอนที่สามร้อยห้าสิบความลับของปีศาจเมื่อวางลูกบอลคริสตัลออกไปแมวสีส้มตัวใหญ่ก็หันกลับมามองที่สู้ไปด้วยดวงตาที่ซับซ้อน ผ่านไปครู่หนึ่งดูเหมือนแมวสีส้มตัวใหญ่จะเข้าใจอะไรบางอย่างและมองกลับมาด้วยดวงตาที่เย่อหยิ่งของเขามองที่สู้ไปปัญหาของคุณใหญ่เกินไปมันไม่เพียงพอสำหรับคุณที่จะตายหมื่นครั้งพระเจ้าจริงๆแล้วคุณทำลายปีศาจเค้าโครงสำหรับปีนับไม่ถ้วนในแม่น้ำยาวของเวลา เดิมทีฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะทำให้คุณหมดเวลาแต่ตอนนี้ฉันคิดว่าคุณควรขอพรของคุณเอง ในการต่อสู้กับปีศาจร้ายแมวสีส้มตัวใหญ่ต้องชั่งน้ำหนักตัวของเขาเองมันเป็นเรื่องที่แพร่หลายและขุ่นเคืองและผลที่ตามมานั้นเลวร้ายยิ่งกว่าศัตรูทั่วไป พวกเขาอาจแอบเข้าไปในตัวคุณโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วจู่ๆก็โผล่ออกมาในช่วงเวลาวิกฤตและฆ่าคุณ อสูรร้ายที่เสร็จสิ้นการเพิ่มประสิทธิภาพขั้นสุดท้ายแล้วการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวเป็นรองเพียงความโกลาหลในโลกนี้ ถ้ามีสิ่งนี้ฉันควรได้รับพรจากทางฉาเง่หรือไม่เพราะทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโชคของครอบครัวเวลา เมื่อซูไปได้ยินว่าแมวสีส้มตัวใหญ่มีวิธีทำให้เขากระโดดออกจากแม่น้ำสายยาวได้ล่วงหน้ามันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ทันทีที่เขาหยิบชิลองเบนยูอันที่เขาปิดผนึกไว้เป็นเวลานาน ในความเป็นจริงชิลองเบนยูอันเดิมพร้อมที่จะใช้มันในขณะที่รอให้ตัวเองกลายเป็นปรมาจารย์สัตว์เลี้ยงระดับตำนาน ตอนนี้เขาอยู่แค่ระดับราชาสวรรค์เท่านั้นมีระดับตำนานและระดับตำนานซึ่งยังห่างไกลเกินไป เมื่อเห็นว่าสู้ไปหยิบชิ้นส่วนของสือหลงหยวนหยวนที่ใหญ่กว่าหัวมนุษย์และชิ้นใหญ่และเล็กอื่นๆออกดวงตาของแมวสีส้มตัวใหญ่ก็ตกลงไป เมียวคุณเอาซื่อหลงเบินหยวนไปมากมายต่อหน้าหมอกได้อย่างไร แมวส้มตัวใหญ่ตกใจ D L L L เดิมที่คิดว่ามนุษย์ที่ถ่อมตนอย่างซูไปเป็นไก่ที่อ่อนแอและมันคงจะดีมากถ้าจะกำจัดมนุษย์ที่มีขนาดเท่าศีรษะออกไปให้ได้มากที่สุด คุณทำได้อย่างไรมันรู้ดีว่าทำไมปีศาจถึงต้องการครอบครองแม่น้ำแห่งกาลเวลาพวกเขาต้องการสร้างวิวัฒนาการของเวลาให้สมบูรณ์อีกครั้งเพื่อที่พวกเขาจะสามารถแปลงร่างเป็นวัตถุแห่งกาลเวลาได้เพื่อที่พวกเขาจะได้เดินทางไปยังเวลาและสถานที่ใดๆโดยไม่มีข้อจำกัด หากปีศาจได้รับอนุญาตให้ทำวิวัฒนาการนี้จนเสร็จสมบูรณ์ก็หมายความว่าพวกมันเกือบจะอยู่ยงคงกระพัน ในเวลานั้นพวกเขาสามารถทำให้ทุกอย่างในโลกเป็นมลทินและเปลี่ยนทุกอย่างเป็นวิญญาณชั่วร้ายได้ในท้ายที่สุดอาจมีเพียงสองค่ายของวิญญาณชั่วร้ายและความโกลาหลในความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่แมวสีส้มตัวใหญ่ไม่ได้คาดหวังก็คือแม้ว่าสู้ไปจะอ่อนแอมากแต่ก็มีสัตว์เลี้ยงชื่อซิงไห่จิคุนที่สามารถกระสวยได้อย่างอิสระในหมอกแห่งการทำลายล้างหนึ่งในสุดยอดนักฆ่าแห่งความโกลาหล ด้วยต้นกำเนิดของมังกรในครั้งนี้คุณสามารถเพิ่มโอกาสในการหลบหนีแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่ทอดยาวได้อย่างแน่นอน แม้จะอ่อนน้อมถ่อมตนแต่สุดท้ายคุณก็ไร้ประโยชน์กฎแห่งกาลเวลาใช้เพื่อผนึกต้นกำเนิดของมังกรแห่งกาลเวลามิฉะนั้นคุณก็จะเป็นหุ่นเชิดที่ควบคุมโดยหมอกกาฝาก บิ๊กออเรนจ์แคทเหลือบมองที่ซูไบและพูดอย่างเฉยเมย เมื่อเห็นมันยกกรงเล็บขึ้นกระแสน้ำวนในกาลอวกาศขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้นใต้กรงเล็บยื่นมือของเขาออกมาหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็หยิบผลไม้สีดำหนึ่งกำมือออกมาแล้วโยนให้ซูไป นี่คือหลุมของพืชพิเศษที่เติบโตในความสับสนวุ่นวายมันเป็นหนึ่งในศัตรูของวิญญาณชั่วร้ายเมื่อคุณวางมันลงบนต้นกำเนิดของมังกรมันจะดูดซับมันอย่างแข็งขันเมื่อรู้สึกถึงหมอก สำหรับคนอื่นๆคุณทำจี้และสวมมันบนร่างกายของคุณอย่าคิดว่าร่างกายคุณไม่มีแมวเหมียว แมวสีส้มตัวใหญ่พูดอย่างเย่อหยิ่งขณะทิ้งของไว้ข้างหลัง เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของสู้ไปก็เบิกบานและแท้จริงเขาเป็นนักสะสมสมบัติเร่ร่อนมีสิ่งที่ดีมากมาย ทันทีที่เขาได้รับเมล็ดซูไปรู้สึกว่าเด็กแบบนี้สั่นเล็กน้อยในตอนเริ่มต้นและในเวลาต่อมาหมอกสีเทาบางส่วนก็ถูกดึงออกมาจากเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเก็บตัวอย่างมากขึ้นเรื่อยๆใบหน้าของสู้ไปก็ซีดเหงื่อเย็นเยียบปรากฏขึ้นข้างหลังเขาและมีหมอกจำนวนมากบนร่างกายของเขา นี่มันแย่มากปีศาจเหล่านี้แพร่หลายจริงๆเขาไม่รู้ว่าเขาถูกจับโดยพวกเขาเมื่อไหร่ การดูดซึมนี้กินเวลาสามนาทีเต็มก่อนที่มันจะค่อยๆหยุดนิ่งและเมล็ดสีดำแต่เดิมนี้กลายเป็นสีขาวอมเทา ขณะที่หมอกเกือบจะดูดซับซูไปรู้สึกราวกับว่าภูเขาหลายลูกถูกลบออกจากร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็ผ่อนคลายอย่างมาก รูออเก้คุณนำเชือกจี้แบบนี้มาด้วยหรือเปล่าสู้ไปมองไปที่แฟนสาวคนสวยของเขาที่อยู่ข้างๆใช่ฉันพาพวกเขามาเชนรูออเก้พยักหน้ามองหามันในกระเป๋าเก็บของของเธอและรีบหยิบเชือกเงินชั้นดีออกมา สู้ไปปล่อยให้มังกรโลหิตตัวน้อยเจาะเมล็ดพืชทำเป็นจี้และนำมันมาสำหรับตัวเขาเองจากนั้นจึงหันกลับมาและนำอีกตัวมาให้เชนรูออเก้ ขอบคุณสามีเชนรูออเก้ปล่อยให้ซูไบนำมันมาให้กับตัวเองและยิ้มเบาๆ หลังจากสวมจี้แล้วเชนรูออเก้ก็เริ่มดึงดูดหมอกจำนวนมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีมันกับฉันเชนรูออเก้รู้สึกตกใจเล็กน้อย อย่าตกใจไปสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดจะมีมันแต่จำนวนนั้นแม้แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลนี้ก็ยังไม่สามารถกำจัดได้อย่างสมบูรณ์ แมวสีส้มตัวใหญ่เหลือบมองราวกับว่าเธอไม่เข้าใจความรักระหว่างซูไบและเชนรูออเก้ สู้ไปทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลและแจกจ่ายคนอื่นๆทั้งหมดให้กับตัวเขาเองและสัตว์เลี้ยงของเชนรูออเก้โชคดีที่ได้มาจากแมวสีส้มตัวใหญ่และยังมีสัตว์เลี้ยงเหลืออยู่หนึ่งตัว หลังจากที่สัตว์เลี้ยงได้รับแล้วหมอกในระดับต่างๆในร่างกายของพวกมันก็ถูกดูดกลืนไปด้วย ชิกุยยกผนึกเมื่อสู้ไปสัมผัสร่างของผีก็รู้สึกเย็นราวกับบอลลูนน้ำ มีฮาสเอสเอสไอกุยพยักหน้าและบินไปและคลื่นของเวลาก็กระจายไปทั่วเซี่ยวชูโบ ขณะที่ผนึกถูกยกขึ้นสู้ไปก็รีบโยนเมล็ดแห่งความโกลาหลอีกห้าที่เหลือออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่เมล็ดกำลังสั่นสะท้านกระแสของหมอกสีแดงที่เหมือนน้ำธรรมดาก็ถูกดูดออกไป เมียวเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหมอกประหลาดในนั้นอยู่ไกลเกินจินตนาการ ดังที่แมวสีส้มตัวใหญ่กล่าวเขาโยนลูกบอลแสงใสลงไปด้วยฝาครอบนี้คุณสามารถแยกวิญญาณร้ายออกจากการสอดแนมแม้ว่านี่คือน้ำตกเทียนยุนแต่วิญญาณชั่วร้ายก็สามารถเข้ามาได้ สู้ไปเหยพอยักหน้าและรับลูกบอลแสงให้ชิกุยใช้วิธีการเร่งเวลาก่อนจากนั้นจึงเปิดใช้งานลูกบอลแสงเพื่อห่อหุ้มต้นกำเนิดของชิลองเหล่านี้ หลังจากที่แผ่ทรงกลมแสงออกจะมีการสร้างกรอบโปร่งใสขนาดหนึ่งเมตรโล่ปล่อยลำแสงไฟฟ้าเพื่อมัดต้นกำเนิดของชิลองไว้ตรงกลางในขณะที่เมล็ดที่วุ่นวายจะลอยอยู่บนขอบและดูดซับหมอกสีแดงอย่างต่อเนื่อง เหมียวอาบน้ำแล้วนอนต่อให้เร็วขึ้นหนึ่งหมื่นเท่าก็ต้องใช้เวลาวันหรือสองวันในการกำจัดหมอกเหล่านี้ หลังจากพูดอะไรบางอย่างแมวสีส้มตัวใหญ่ก็ลงไปพักผ่อนถ้าอย่างนั้นก็พักกันด้วยนะครับสู้ไปเหยพอยักหน้าและพวกเขาไม่ได้นอนมาหลายวันทันทีที่เขานำสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆมาไว้ในหนังสือสัญญาปล่อยดวงตาแห่งดาวเคราะห์ทำให้มันใหญ่ขึ้นและตระหนักถึงบ้านสำหรับสองคนเพื่อพักผ่อนดีเชนรูออเก้ก็พยักหน้าเช่นกันมันเป็นความจริงที่เธอไม่ได้พักผ่อนเลยในช่วงนี้และประสบการณ์ก็น่าตื่นเต้นและน่าตื่นเต้นเกินไปและเธอก็ไม่มีเวลานอน